เขาบอกเหมือนกันว่าใช้หนังยางรัดแล้วลดอาการหน้าบวมได้ และเป็นอย่างนี้เราจะไม่พิสูจน์ได้ยังไงล่ะถูกปะเฮ้ย เอาดีๆ สวัสดีครับ มาเจอกับไมค์นะเอาไมค์ลองไมค์นะครับผมไม่ต้องตกใจในเรื่องของเสียงหรือว่าในสภาพที่มาแบบชุดนอน เพราะว่าเพิ่งตื่นนี่แปดโมงครึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีกระแสหนึ่งเนี่ยเป็นไวรัลในโซเชียลฮวังมินฮยอนเนี่ยครับก็ถ่ายรูปลงโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่แหละ แล้วแฟนคลับอะครับไปสังเกตว่าบริเวณตรงหูเขาเนี่ยมันมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ เออ นั่นคือยางมัดผมแบบนี้ นี่ เขารัดหูไว้นะ เขาเนี่ยบอกว่าการรัดหูแบบนี้ครับ มันจะช่วยในเรื่องของลดอาการหน้าบวมทำให้หน้านะครับกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันก็คิดว่าเออมันแปลกใหม่เว้ย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีมาสักพักหนึ่งแล้ว เพราะว่าน้องเนเน่ครับที่เป็นศิลปินคนไทยที่เป็นดาวโด่งดังที่จีนเนี่ยครับเขาใช้หนังยางเหมือนกัน ซึ่งเฮ้ยศิลปินทั้งคู่เนี่ยเขามีความหน้าเดฟหน้ากระชับทั้งคู่เลยเนี่ยเขาบอกเหมือนกันว่าใช้หนังยางรัดแล้วลดอาการหน้าบวมได้ และเป็นอย่างนี้เราจะไม่พิสูจน์ได้ยังไงล่ะถูกปะซึ่งมันต้องรีบพิสูจน์วันนี้แหละเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคืนนี้เนี่ยไมค์ไม่บินไปเกาหลีเออซึ่งบินไปเกาหลีรอบนี้ครับไมค์ก็จะบินไปดูงานเนี่ยเป็นหลักแหละแต่ว่ามีพี่ในกลุ่มครับเป็นเอเจนซี่คนนึงเขาบอกว่าไมค์เรามาทำผิวที่นั่นไหมราคาดีนะทำดีด้วยอะไรเงี้ยครับใช้เครื่องยกกระชับใบหน้ามันก็เลยคิดว่าถ้าเกิดสมมติว่าไมค์ไม่ทำวันนี้ตอนนี้เนี่ยกลับมาปุ๊บมันก็อาจจะไม่เห็นผลที่มันแท้จริงแล้วเพราะว่ามันมีเครื่องยกกระชับใบหน้านะครับมาช่วยถูกปะซึ่งวันนี้ครับก็อืมตื่นมาปุ๊บหน้าบวมตุยๆเลย คลิปต่อไปนะครับมันก็จะมาแชร์กันนะครับอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็สั่งอันนี้นะครับผมแล้วเราจะมาดูดีไปพร้อมๆกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าซึ่งเขาบอกว่าให้เราเนี่ยครับเอาหนังยางแบบเนี้ยได้มาฟรีตอนที่เราซื้อข้าวแกงอ่ะจะมาทำให้หน้ากระชับได้แค่เอามารัดไว้นะครับผมซึ่งยางมัดแกงเนี่ยต้องเป็นขนาดไหนมันจะมีสองขนาดปะขนาดใหญ่เนี่ยเราจะไม่เอามาเพราะว่าเวลาใหญ่ปุ๊บนะ มันจะไม่ได้รัดตรงนี้ขึ้นนะเห็นปะซึ่งเราควรเอาขนาดแบบขนาดเล็กกลางๆที่เขาใช้มัดแกงอะนะเห็นปะขนาดเนี้ยเอามารัดปุ๊บ นะแต่อย่าให้หูมันพับอย่างนี้นะ ไม่ได้ มันต้องแบบไว้แบบพอดีข้างล่างเนี้ย นะเออซึ่งเขาบอกว่าแค่เอายางเนี่ยมัดไว้สิบนาทีเองหน้าก็จะลดบวมกระชับมากยิ่งขึ้นแล้วอ่ะก็เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันเนาะซึ่งไมค์ครับจะใช้สองแบบแบบแรกคือใช้ยางหนึ่งเส้นอีกอันนึงคือใช้ยางสองเส้น ซึ่งไมค์ครับก็มีถ่ายรูป before ไปแล้วเมื่อกี้มุมตรงพื้นหลังขาวนี่แหละจะได้เห็นชัดๆเลยว่าผลลัพธ์เนี่ยเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันฝั่งซ้าย ต้องรัดแบบหูไม่พับอะ เออประมาณนี้ฝั่งขวา สองเส้นไปเลยจ้า
ปึ๊บ อ่ะ
โอเคนี่นะนี่นะมา
นี่
สำหรับไม้เนี่ยฝั่งซ้ายอ่ะที่มันเป็นยางมัดเดียวอ่ะก็รู้สึกปกติครับไม่ได้เจ็บมากฝั่งขวาที่มียางสองเส้นจะมีความรู้สึกเจ็บมานิดนึงแต่ว่าทนได้ครับคือมันเนี่ยรัดแบบปกติครับไม่ได้รู้สึกว่ามันรัดจนเลือดเราเนี่ยไม่เดินเนาะแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันครับว่าสิบนาทีเนี่ยเป็นยังไง
เสียงไม่มาเลย อืม
ห้านาทีผ่านไปนะครับนี่ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันเจ็บหูสักเท่าไหร่ยังไหวอยู่อ่ะรอต่อไป เฮ้ย เอาดีๆ ผ่านไปแล้วเจ็ดนาที นะรู้สึกว่าหูไหมนะครับเริ่มรู้สึกว่าตุบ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 นิดนึงแล้วแต่ว่าไม่ได้เจ็บนะมันเหมือนเป็นแบบเนี่ยตรงนี้มันแบบตุบ ตุบตุบ อีกสามนาที สี่สามสองหนึ่ง เดี๋ยวไมค์ขอไปถ่ายรูปมุมข้างๆนี้แป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันดีกว่าว่าเป็นยังไง เอ้ยเอาพร้อมหนึ่ง เอาหูออกก่อน แดงไหม ก็ดูไม่แดงนะ ตัวนี้เหมือนแบบชาๆไปเลยอะหูชาๆไปเลยอะ อ่ะไปถ่ายรูปแป๊บ อ่ะ ถ่ายเสร็จแล้ว เดี๋ยวขอเทียบภาพเลยดีกว่า นี่เทียบกันละ แป๊บนึงนะขอพิจารณาแป๊บนึง โอเคงงเวลาในโทรศัพท์อย่างเงี้ยมันสลับด้านกันอันที่มีไฟเนี่ย <laughs> ไฟไหมเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นความแตกต่างสักเท่าไหร่นะ เออสำหรับเส้นเดียวอะแต่ฝั่งขวาปุ๊บไม่รู้สึกว่าไอ้ตรงแก้มตรงเนี้ยมันเหมือนเริ่มจะกระชับขึ้นนิดนึงอาการบวมแก้มเนี่ยลดน้อยลงนิดนึงนะมันก็แปลว่าฝั่งที่มีสองเส้นเนี่ยจะเห็นผลมากกว่าฝั่งที่มีเส้นเดียวเนาะแต่ความที่ไม้อะเป็นคนที่แก้มเยอะอะถ้าเราสามารถทำยางปุ๊บแล้วมันรัดจนแก้มมันหายไปหมดเลยเนี่ยหมายว่ามันไม่สามารถได้ขนาดนั้นหรอกคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าโดยปกติแล้วทุกคนตื่นมาจะหน้าบวมทุกคนแล้วหน้าเราเนี่ยครับจะค่อยๆลดอาการบวมเองโดยอัตโนมัติจากการดื่มน้ำไม่เยอะจากการเดินไปทำงานเดินไปขึ้นรถมันก็จะลดอาการบวมไปเองแต่ว่ามันอาจจะแก้ปัญหาได้อย่างนี้คือปกติเวลามันไปถ่ายงานอ่ะมันต้องมีการไปวิ่งออกกำลังกาย cardio ประมาณสามสิบนาทีเพื่อให้หน้าเราเนี่ยครับกระชับมากยิ่งขึ้นอาการบวมน้ำเนี่ยลดน้อยลงสำหรับไมค์ก็เฮ้ย happy ดีนะสามารถทำแทนได้แต่แนะนำว่าอย่าทำเยอะเกินไปสำหรับไม้สิบนาทีอ่ะไม้ว่ากำลังดีแล้วความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันแต่ว่าใครที่แบบว่าเคยทำเกินสิบนาทีขึ้นไปแล้วผลลัพธ์เนี่ยเป็นยังไงครับผมก็มาแชร์กันได้เนาะหรือว่าใครครับเคยทำแล้วผลลัพธ์แตกต่างกันไหมมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับไม้แล้วกันนะมองว่ากระชับขึ้นนิดนึงไม่เจ็บแต่อย่าทำเยอะจนเกินไปอาจจะเกิดผลเสียได้นะครับผมเนาะสำหรับวันนี้ไม้ขอตัวไปอาบน้ำก่อนแต่ไม่มียิมสิบโมงเนาะตอนนี้ก็คือจะเก้าโมงแล้วอะ แล้วก็ขอเตรียมตัวไปเกาหลีก่อนไปเกาหลีนะครับผิวหน้าเนี่ยกลับมาจะเป็นยังไงใช้เครื่องแล้วเนี่ยน่าจะยกกระชับทันทีขนาดไหนอ่ะเจอกันนะครับผมสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ไว้เจอกันนะ